สียงลมพัดผ่านผ้าม่านผืนบาง เสียงฝีเท้าเบาๆก้องสะท้อนในโถงวังอันเงียบงัน อินจันก้าวลงจากราชรถอย่างเงียบงัน ชุดเจ้าสาวสีขาวเงินสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ แต่หัวใจของนางกลับเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก กลิ่นกำยานในวังหลังช่างเข้มข้น จนทำให้นางเวียนหัวเล็กน้อย เสียงพิณแผ่วๆจากมุมห้องแว่วมาไกล แต่กลับไม่มีใครอยู่ในสายตา บ่าวรับใช้ในวังหลังล้วนแต่เงียบสนิท แววตาพวกนางเย็นชาเหมือนไร้วิญญาณ ไม่มีคำกล่าวต้อนรับไม่มีรอยยิ้มแม้เพียงน้อย อินจันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดแปลก ประตูห้องบรรทมปิดแน่นสนิท ก่อนที่นางจะยกมือเคาะ เสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากด้านใน เข้ามา เสียงขององค์ชายจิรัตน์ราบเรียบแต่เย็นเยือก อินจันดันบานประตูเบาๆ ภายในห้องมืดมิดมีเพียงแสงเทียนริบหรี่ องค์ชายยืนหันหลังให้แผ่นหลังสูงใหญ่ภายใต้ชุดคลุมดำ นางไม่กล้าก้าวเข้าใกล้ อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงทุกย่างก้าว เจ้าคิดว่าเข้าวังมาเพื่อเป็นราชินีตัวแทนใช่หรือไม่ เสียงเขาแข็งกระด้างแววตาวาวโรจน์เมื่อหันกลับมา อินจันถอยหลังโดยอัตโนมัติ นางไม่ทันตอบ เขาเดินเข้าหาอย่างเงียบเชียบ มือหยาบกร้านคว้าข้อมือนางอย่างแรง แววตาเขาไม่ใช่เจ้าชายผู้สูงศักดิ์ แต่เป็นนักล่าในคราบกษัตริย์ ในวังนี้มีเพียงเมียของข้าเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่ได้ เขากระซิบที่ข้างหูเสียงแหบพร่าแฝงความโหดเหี้ยม อินจันตัวสั่น เลือดในกายเย็นเฉียบ หัวใจเต้นระส่ำเหมือนจะระเบิด จากราชินีตัวแทน นางกลายเป็นเพียงของเล่นขององค์ชาย วังหลังที่ควรเป็นที่พักสงบ กลับเป็นคุกเร้นลับที่ไร้ทางหนี เสียงโซ่เหล็กขยับจากมุมห้อง อินจันหันไปช้าๆ แล้วนางก็เห็นเงาร่างของหญิงสาวอีกคน ถูกล่ามโซ่กรีดร้องไร้เสียงอยู่ในเงามืด อินจันเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุดร่างกายชาเย็นไปทั้งตัว แววตาของหญิงสาวในเงามืดเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากแตกแห้งเลือดซึมออกจากข้อมือที่ถูกล่าม องค์ชายจิรัตน์เดินเข้าไปใกล้เงานั้น เขาหัวเราะเบาๆอย่างคนโรคจิต มือเขายกขึ้นลูบผมหญิงสาวที่ถูกขังไว้ เหมือนลูบของเล่นที่ชำรุด นางเคยคิดจะหลอกข้า เขาพูดเสียงเรียบ เหมือนเจ้ากำลังจะทำ อินจันถอยหลังทีละก้าว แผ่นหลังชนกับประตูที่ปิดแน่น มือควานหักลอนประตูอย่างตื่นตระหนก แต่มันถูกล็อกจากด้านนอก ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ เว้นแต่ว่าจะตาย เสียงของเขากระซิบติดหู ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นร้อน อินจันหลับตาแน่น เสียงหัวใจดังโครมคราม ภาพชีวิตในวังที่เคยวาดฝันไว้ พังทลายลงในพริบตา ในความมืดสลัว เงาร่างองค์ชายค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ เงาของเขาบดบังแสงเทียนจนมืดสนิท แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแหลมของโลหะเสียดสีกับพื้นก็ดังขึ้น หญิงสาวที่ถูกล่ามลากโซ่เหล็กด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ขว้างบางสิ่งบางอย่างใส่องค์ชายเต็มแรง อินจันลืมตาทันที โลหะชิ้นเล็กกระแทกหน้าผากองค์ชาย เลือดไหลซึมเป็นทาง องค์ชายคำรามลั่น หันขวับไปหาต้นเสียง สายตาเขาแดงก่ำราวกับสัตว์ป่าเสียสติ อินจันฉวยโอกาส หยิบเชิงเทียนที่ตกอยู่บนพื้น มือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยแรงกล้า ในเสี้ยววินาทีนั้น เปลวไฟแห่งความกลัว แปรเปลี่ยนเป็นไฟแห่งการเอาตัวรอด นางพุ่งเข้าใส่องค์ชาย ยกเชิงเทียนฟาดใส่ศีรษะเขาเต็มแรง เสียงโลหะกระทบเนื้อ เสียงกรีดร้องจากเขาดังสะท้อนทั่วห้อง แสงเทียนสะบัดไหวเหมือนจะดับลง อินจันหอบหายใจ มองร่างองค์ชายที่ล้มลงกับพื้น เขายังไม่หมดสติ แต่เลือดไหลไม่หยุดจากขมับ หญิงสาวที่ถูกล่ามมองนางด้วยสายตาวิงวอน อินจันรีบเข้าไป แก้โซ่ที่รัดแขนรัดข้อเท้าอย่างลวกๆเราต้องหนีตอนนี้ เสียงของนางกระซิบแผ่ว อินจันพยักหน้า ประตูยังล็อก แต่ในมุมห้องมีช่องลับเล็กๆหลังฉากไม้เก่า หญิงสาวชี้ไปทางนั้น นางเคยพยายามหนีมาแล้ว แต่ไม่มีแรงพอ ครั้งนี้พวกนางมีสองคน และความกลัวได้กลายเป็นแรงผลักดัน อินจันกับหญิงสาวอีกคน พยุงกันไปอย่างทุลักทุเล เสียงหอบหายใจหนักหน่วงในความมืด ขณะที่ด้านหลังเสียงองค์ชายเริ่มขยับตัว เสียงครางต่ำดังขึ้น เจ้าหนีข้าไม่ได้ อินจันกัดฟัน ผลักฉากไม้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี บานไม้เก่าเปิดออก เผยให้เห็นช่องทางแคบมืด ที่ทอดยาวสู่ใต้พระตำหนัก เสียงลมพัดผ่านผ้าม่านผืนบาง เสียงฝีเท้าเบาๆก้องสะท้อนในโถงวังอันเงียบงัน อินจันก้าวลงจากราชรถอย่างเงียบงัน ชุดเจ้าสาวสีขาวเงินสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ แต่หัวใจของนางกลับเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก กลิ่นกำยานในวังหลังช่างเข้มข้น จนทำให้นางเวียนหัวเล็กน้อย เสียงพิณแผ่วๆจากมุมห้องแว่วมาไกล แต่กลับไม่มีใครอยู่ในสายตา บ่าวรับใช้ในวังหลังล้วนแต่เงียบสนิท แววตาพวกนางเย็นชาเหมือนไร้วิญญาณ ไม่มีคำกล่าวต้อนรับไม่มีรอยยิ้มแม้เพียงน้อย อินจันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดแปลก ประตูห้องบรรทมปิดแน่นสนิท ก่อนที่นางจะยกมือเคาะ เสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากด้านใน เข้ามา เสียงขององค์ชายจิรัตน์ราบเรียบแต่เย็นเยือก อินจันดันบานประตูเบาๆ ภายในห้องมืดมิดมีเพียงแสงเทียนริบหรี่ องค์ชายยืนหันหลังให้แผ่นหลังสูงใหญ่ภายใต้ชุดคลุมดำ นางไม่กล้าก้าวเข้าใกล้ อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงทุกย่างก้าว เจ้าคิดว่าเข้าวังมาเพื่อเป็นราชินีตัวแทนใช่หรือไม่ เสียงเขาแข็งกระด้างแววตาวาวโรจน์เมื่อหันกลับมา อินจันถอยหลังโดยอัตโนมัติ นางไม่ทันตอบ เขาเดินเข้าหาอย่างเงียบเชียบ มือหยาบกร้านคว้าข้อมือนางอย่างแรง แววตาเขาไม่ใช่เจ้าชายผู้สูงศักดิ์ แต่เป็นนักล่าในคราบกษัตริย์ ในวังนี้มีเพียงเมียของข้าเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่ได้ เขากระซิบที่ข้างหูเสียงแหบพร่าแฝงความโหดเหี้ยม อินจันตัวสั่น เลือดในกายเย็นเฉียบ หัวใจเต้นระส่ำเหมือนจะระเบิด จากราชินีตัวแทน นางกลายเป็นเพียงของเล่นขององค์ชาย วังหลังที่ควรเป็นที่พักสงบ กลับเป็นคุกเร้นลับที่ไร้ทางหนี เสียงโซ่เหล็กขยับจากมุมห้อง อินจันหันไปช้าๆ แล้วนางก็เห็นเงาร่างของหญิงสาวอีกคน ถูกล่ามโซ่กรีดร้องไร้เสียงอยู่ในเงามืด อินจันเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุดร่างกายชาเย็นไปทั้งตัว แววตาของหญิงสาวในเงามืดเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากแตกแห้งเลือดซึมออกจากข้อมือที่ถูกล่าม องค์ชายจิรัตน์เดินเข้าไปใกล้เงานั้น เขาหัวเราะเบาๆอย่างคนโรคจิต มือเขายกขึ้นลูบผมหญิงสาวที่ถูกขังไว้ เหมือนลูบของเล่นที่ชำรุด นางเคยคิดจะหลอกข้า เขาพูดเสียงเรียบ เหมือนเจ้ากำลังจะทำ อินจันถอยหลังทีละก้าว แผ่นหลังชนกับประตูที่ปิดแน่น มือควานหักลอดประตูอย่างตื่นตระหนก แต่มันถูกล็อกจากด้านนอก ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ เว้นแต่ว่าจะตาย เสียงของเขากระซิบติดหู ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นร้อน อินจันหลับตาแน่น เสียงหัวใจดังโครมคราม ภาพชีวิตในวังที่เคยวาดฝันไว้ พังทลายลงในพริบตา ในความมืดสลัว เงาร่างองค์ชายค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ เงาของเขาบดบังแสงเทียนจนมืดสนิท แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแหลมของโลหะเสียดสีกับพื้นก็ดังขึ้น หญิงสาวที่ถูกล่ามลากโซ่เหล็กด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ขว้างบางสิ่งบางอย่างใส่องค์ชายเต็มแรง อินจันลืมตาทันที โลหะชิ้นเล็กกระแทกหน้าผากองค์ชาย เลือดไหลซึมเป็นทาง องค์ชายคำรามลั่น หันขวับไปหาต้นเสียง สายตาเขาแดงก่ำราวกับสัตว์ป่าเสียสติ อินจันฉวยโอกาส หยิบเชิงเทียนที่ตกอยู่บนพื้น มือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยแรงกล้า ในเสี้ยววินาทีนั้น เปลวไฟแห่งความกลัว แปรเปลี่ยนเป็นไฟแห่งการเอาตัวรอด นางพุ่งเข้าใส่องค์ชาย ยกเชิงเทียนฟาดใส่ศีรษะเขาเต็มแรง เสียงโลหะกระทบเนื้อ เสียงกรีดร้องจากเขาดังสะท้อนทั่วห้อง แสงเทียนสะบัดไหวเหมือนจะดับลง อินจันหอบหายใจ มองร่างองค์ชายที่ล้มลงกับพื้น เขายังไม่หมดสติ แต่เลือดไหลไม่หยุดจากขมับ หญิงสาวที่ถูกล่ามองนางด้วยสายตาวิงวอน อินจันรีบเข้าไป แก้โซ่ที่รัดแขนรัดข้อเท้าอย่างลวกๆเราต้องหนีตอนนี้ เสียงของนางกระซิบแผ่ว อินจันพยักหน้า ประตูยังล็อก แต่ในมุมห้องมีช่องลับเล็กๆหลังฉากไม้เก่า หญิงสาวชี้ไปทางนั้น นางเคยพยายามหนีมาแล้ว แต่ไม่มีแรงพอ ครั้งนี้พวกนางมีสองคน และความกลัวได้กลายเป็นแรงผลักดัน อินจันกับหญิงสาวอีกคน พยุงกันไปอย่างทุลักทุเล เสียงหอบหายใจหนักหน่วงในความมืด ขณะที่ด้านหลังเสียงองค์ชายเริ่มขยับตัว เสียงครางต่ำดังขึ้น เจ้าหนีข้าไม่ได้ อินจันกัดฟัน ผลักฉากไม้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี บานไม้เก่าเปิดออก เผยให้เห็นช่องทางแคบมืด ที่ทอดยาวสู่ใต้พระตำหนัก เสียงทหารลาดตระเวนผ่านไป นางกลั้นหายใจจนแน่นอก มือกำดาบสั้นที่แย่งมาจากบ่าวในครัวแน่น ทางลับใต้ตำหนักราชินีอยู่หลังสวนบัว หญิงสาวกระซิบ แววตานั้นเคยหวาดกลัว บัดนี้กลายเป็นแข็งกร้าว อินจันพยักหน้า ก้าวข้ามแนวพุ่มไม้ เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นดินเบาแทบไม่ได้ยิน เมื่อถึงขอบสะบัว เงาสะท้อนในน้ำสั่นไหวตามแสงจันทร์ แต่บางสิ่งเคลื่อนไหวในเงานั้น เสียงฝีเท้าเบาๆด้านหลังทำให้อินจันชะงัก หันกลับพร้อมยกดาบขึ้น แต่นั่นคือร่างของบ่าวนางหนึ่ง ดวงหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ พระพระองค์หญิง เสียงสั่นเครืออย่างไม่เชื่อสายตา อินจันรีบเอานิ้วแตะริมฝีปาก สายตาเตือนให้นางเงียบ บ่าวผู้นั้นชื่อช่อมนี คนสนิทที่เคยถูกสั่งให้เฆี่ยนอินจันวันแรกที่เข้าวัง แต่แววตาในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยน้ำตา ข้าข้าไม่รู้ว่าเขาจะทำกับพระองค์เช่นนั้น เสียงนางสั่น ข้าพร้อมช่วยทุกอย่างขอแค่ให้ข้าไถ่บาป อินจันมองนางนิ่งๆ แล้วพยักหน้า เพราะในเกมวังหลังนี้ ทุกมือทุกสายตาล้วนมีค่า ช่อมณีพานางไปยังแท่นหินกลางสวนบัว แผ่นหินเก่าแก่นั้นดูธรรมดา แต่เมื่อดันเบาๆ ช่องลับเล็กๆก็เผยออก บันไดหินเก่าแก่ทอดลงสู่ความมืด กลิ่นความชื้นและฝุ่นเก่ายิ่งชัดเจน มันคือทางเข้าสู่ใจกลางตำหนักราชินี หญิงสาวอีกคนกระซิบ ห้องใต้ตำหนักนั้นมีเอกสารทั้งหมด มีแผนมีบัญชีมีรายชื่อผู้ร่วมขบวนการ อินจันขบกรามแน่น นางเข้าใจแล้ว การล้มองค์ชายยังไม่พอ การเปิดโปงความชั่วของราชินี คือตัวหมากสำคัญ แต่ก่อนที่พวกนางจะก้าวลงไป เสียงฝีเท้าจำนวนมากดังขึ้นรอบสวน มีคนบุกวังหลังปิดประตูวังเดี๋ยวนี้ เสียงทหารร้องสั่งดังก้อง แสงตะเกียงหลายดวงวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว อินจันหันขวับ สบตาช่อมนี้ที่ตอนนี้หน้าซีดเผือด กับเวลาเพียงเสี้ยวนาที มีเพียงสองทางเลือก หนี หรือสู้ อินจันหายใจลึก สายตาวูบไหวเพียงครู่เดียว ก่อนตัดสินใจ มือที่กำดาบแน่นสะท้อนแสงจันทร์ว่า เราไม่มีทางหนีอีกแล้ว เสียงของนางนิ่งเรียบ เยือกเย็น หญิงสาวอีกคนพยักหน้า แม้ร่างจะอ่อนแรง แต่แววตากลับเปล่งแสงกล้าหาญ ช่อมนี้ล้วงบางสิ่งจากผ้าคาดเอว มีดสั้นเล่มเล็กคมกริบ นางส่งให้พร้อมพูดเสียงสั่น ข้ารู้ทุกทางเดินลับในตำหนัก แต่หากพวกเขามาถึงก่อนเราต้องปิดมันไว้ อินจันไม่พูดอะไรอีก นางผลักแผ่นหินให้ปิดกลับดังเดิม ลบรอยของทางลับ แล้วหันหลังกลับไปเผชิญหน้ากับแสงไฟ เสียงฝีเท้าหนักกระชั้นเข้ามา ในมือของพวกทหารล้วนมีหอกและดาบ แววตาเต็มไปด้วยความลังเล เมื่อเห็นหญิงสาวในชุดขาดวิ่น แต่ยืนอยู่ตรงแนวสบัว ราวกับแม่ทัพผู้ไม่หวั่นไหว หยุดตรงนั้น เสียงนายทหารคนหนึ่งตะโกน พระราชินีมีรับสั่งให้จับเป็นหากขัดขืนสังหารทันที อินจันแค่นหัวเราะเบาๆ รับสั่งจากราชินี คำว่าจับเป็นนั้นชัดเจนพอ แสดงว่าอีกฝ่ายรู้แล้วว่านางยังมีประโยชน์ เจ้าเชื่อราชินีมากกว่าความจริงหรือ เสียงของอินจันไม่ดัง แต่ก้องสะท้อนกลางสบัวที่เงียบงัน ทหารบางคนชะงัก บางคนเริ่มมองหน้ากัน ความสับสนแผ่ซ่านท่ามกลางเปลวไฟของตะเกียง ข้าถูกส่งเข้าวังในชื่อราชินีตัวแทน แต่ข้าไม่ใช่ของใคร และข้าจะไม่ยอมให้ใครอีกบงการชีวิตของข้า อินจันชูดาบขึ้น เปลวไฟสะท้อนแววตา ดุจเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ในใจ ก่อนทหารจะเคลื่อนตัว เสียงบางอย่างจากด้านหลังดังขึ้น เสียงกลองยาม เสียงระฆังวังหลวงตีทีรัว เกิดเหตุผิดปกติจากอีกฟากหนึ่งของวัง ทหารแตกตื่นหันกลับอย่างรวดเร็วก่อนที่เสียงตะโกนจะลั่นออกมาอีกครั้ง ตำหนักกลางถูกบุก ไฟไหม้ในหอราชสาร ชั่วอึดใจนั้น ทุกสายตาหันออกไป อินจันสบตาช่อมนีทันที ตอนนี้ นางรีบดันแผ่นหินเปิดทาง สามร่างพุ่งเข้าสู่ความมืดในห้องใต้ดิน ประตูลับปิดลงอีกครั้ง ปล่อยให้เพียงเสียงเท้าและเสียงตะโกน กลืนหายไปในความวุ่นวายของวังหลวง ใต้ดินเย็นชื้น แต่ในอกของอินจันร้อนระอุ ห้องลับของราชินีอยู่ไม่ไกล ความจริงกำลังรอให้ถูกเปิดเผย ทางเดินใต้ดินคดเคี้ยว แสงไฟจากคบเพลิงเล็กๆในมืออินจัน ส่องให้เห็นผนังหินเก่าแก่ ที่มีร่องรอยของการขีดเขียนและถลอก เสียงหอบหายใจของพวกนาง สะท้อนก้องในอุโมงค์แคบ ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ไม่มีใครหยุดเดิน ข้างหน้ามีประตูเหล็ก หญิงสาวที่เคยถูกล่ามพูดเบาๆมันเปิดได้ด้วยกุญแจพิเศษของราชินีแต่ข้ามีของปลอม นางหยิบเข็มยาวสองชิ้นออกจากปิ่นปักผม นิ้วเรียวสั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆสอดเข้าไปในกลอนประตู เสียงคลิกดังขึ้นชัดเจน ประตูเหล็กค่อยๆแง้มออก กลิ่นเก่าผสมกับกลิ่นหนังเก่าจากเอกสาร โชยออกมาพร้อมสายลมแผ่วเบา ภายในห้องใต้ตำหนัก เอ ตอมไปด้วยตู้เหล็กเรียงราย เอกสารมากมายถูกจัดวางเป็นระเบียบ ในซอกหลืบของวังหลังที่ไม่มีใครเข้าถึง อินจันเดินเข้าไป มือไล้ไปตามสันแฟ้มหนา ชื่อเหล่าขุนนาง รายชื่อสายลับ เงินสินบน แผนลับกำจัดผู้ต่อต้าน และตรงกลางโต๊ะหิน คือแผนการแต่งตั้งราชินีตัวแทน พร้อมลายเซ็นของราชินีองค์ปัจจุบัน อินจันกำแฟ้มแน่น หัวใจเต้นระรัว นี่คือหลักฐานทั้งหมด เสียงช่องนี้สั่นพร่า มากพอจะล้มทั้งราชสำนัก หญิงสาวอีกคนเดินมาหยุดข้างอินจัน ดวงตาเงียบสงบแต่แฝงด้วยเปลวเพลิงแห่งความหวัง ถึงเวลาที่เจ้าต้องไม่ใช่ตัวแทนของใครอีกแล้ว ถึงเวลาที่เจ้าจะเป็นตัวเอง อินจันหลับตาแน่น ภาพของความเจ็บปวดที่ผ่านมา องค์ชาย ราชินี วังหลังที่เหมือนนรกในคราบวิมาน นางลืมตาขึ้น แววตาคมกริบเย็นเยือก เราจะเปิดโปงพวกเขาในที่สว่าง และโลกจะได้เห็นว่าใครคือเหยื่อ ใครคือผู้ล่า และใครคือราชินีที่แท้จริง เสียงฝีเท้าหนักเริ่มใกล้เข้ามา สะท้อนลอดลงมาจากเพดานหิน ทหารกำลังตามหา ตำหนักบนเริ่มรู้แล้วว่าพวกนางหายไป อินจันปิดแฟ้มหลักฐาน หันไปยังช่องนี้และหญิงสาวอีกคน แววตาแน่วแน่กว่าเคย เผาสำเนาปล่อยตัวจริง เราจะพาเอกสารพวกนี้ไปให้คนที่กล้าพอจะเปิดเผย ช่องนี้พยักหน้า รีบค้นหาเอกสารสำคัญ ขณะที่หญิงสาวอีกคนวางเชิงเทียนใกล้กองสำเนา แสงไฟค่อยๆลามขึ้น เปลวเพลิงลุกวาบ กลืนกินบันทึกปลอมเหล่านั้นทีละหน้า อินจันเปิดช่องลับอีกด้านหนึ่ง ที่ทอดยาวออกไปยังเขตวังหน้าซึ่งประชาชนเข้าถึงได้ เส้นทางนี้เคยถูกใช้ซ่อนของต้องห้าม แต่คืนนี้มันจะถูกใช้เพื่อเปิดโปงบาป เมื่อเราไปถึงลานหน้าวัง ให้ช่องนี้นำเอกสารไปส่งคนของกรมพระธรรม ข้าจะเปิดหน้าให้โลกรู้ว่าข้าไม่ใช่ราชินีตัวแทน แต่คือหญิงที่ถูกทรยศและยังรอด เสียงประตูเหล็กด้านหลังเริ่มถูกทุบ ทหารเจอร่องรอยแล้ว อินจันสูดลมหายใจสุดท้าย แล้วพยักหน้าให้ทั้งสองคน ทั้งสามพุ่งตัวเข้าอุโมงค์อีกครั้ง แสงจากเปลวไฟค่อยๆจางหาย เหลือไว้เพียงเสียงฝีเท้าเร่งรีบ ที่สะท้อนก้องอยู่ในความมืดลึก เมื่อออกจากอุโมงค์ พวกนางโผล่ขึ้นมาในศาลาเก่า ใกล้ประตูวังหน้าที่ผู้คนเริ่มรวมตัว เสียงโกลาหลดังก้องทั่ววังหลวง ไฟจากตำหนักกลางยังลุกไหม้อยู่ไกลๆ ราชสำนักสั่นสะเทือน และคืนนี้จะไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีก อินจันก้าวขึ้นบันไดหินหน้าศาลา ยืนสูงเหนือฝูงชน ผ้าคลุมเจ้าสาวสีขาวที่เปื้อนเลือดและดิน ปลิวสะบัดกลางแสงจันทร์ นางกางแขนออก ชูแฟ้มเอกสารขึ้นเหนือหัว ข้าอินจันทร์ หญิงที่ถูกส่งเข้าเป็นราชินีตัวแทน ถูกล่ามโซ่หุบปากและใช้เป็นเครื่องมือของอำนาจ แต่คืนนี้ข้าจะพูดความจริงด้วยเสียงของข้าเอง เสียงฝูงชนเงียบลงทันที แววตาทุกคู่จ้องมาอย่างนาง ไม่มีใครรู้ว่าคำตอบไปของอินจันทร์จะเปลี่ยนแปลงวังหลวงไปตลอดกาล สายลมค่ำพัดผ่านเบาๆ ผืนฟ้ายังเต็มไปด้วยหมอกควันจากไฟที่ลุกโชนในตำหนักกลาง แสงจากคบไฟนับสิบสองสะท้อนเงาร่างของอินจันทร์ที่ยืนตระหง่านอยู่บนบันไดหินราวกับรูปสลักของเทพีความยุติธรรม นางหอบหายใจ แต่อุ้งมือยังคงชูแฟ้มหลักฐานขึ้นสูง ท่ามกลางฝูงชนที่เริ่มแน่นขึ้นทุกขณะ เสียงแรกที่เปล่งออกจากริมฝีปากของอินจันทร์ไม่ใช่เสียงสั่นกลัว แต่คือเสียงของผู้ที่ผ่านความตายมาแล้ว ราชินีองค์ปัจจุบัน นางคือผู้วางแผนส่งข้าเข้าวังในฐานะตัวแทนลูกสาวของนาง เพื่อล่อองค์ชายให้แต่งแล้วใช้ข้าเป็นเหยื่อกำจัดเขา เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นจากประชาชน ขุนนางบางคนที่แฝงตัวในกลุ่มเริ่มสีหน้าเปลี่ยน แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว องค์ชายจิรัตน์อินจันเสียงสั่น แต่ยังคงกล่าวต่อ เขาไม่เคยรักข้า เขาแค่ต้องการทำลายข้าให้หมดสิ้น เพราะเขารู้ว่าข้าคือเบี้ยในกระดานของราชินี นางลดเอกสารลง เปิดหน้าแฟ้มเผยให้ทุกคนเห็น ลายเซ็นของขุนนางระดับสูง ตราแผ่นดินบนแผนลับกำจัดสายเลือดราชวงศ์ฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดนี้เป็นความจริงที่พวกเขาปิดบังไว้ใต้ตำหนัก และข้าคือหลักฐานที่มีชีวิตของความเลวทรามในวังหลังนี้ เสียงร้องตกใจดังขึ้นรอบลาน หญิงชราในชุดชาวบ้านน้ำตาไหล ชายหนุ่มผู้เคยรับราชการกำหมัดแน่น เด็กเล็กที่เคยได้ยินแค่ตำนานของราชินีตัวแทน บัดนี้เห็นอยู่ตรงหน้าในรูปร่างของหญิงผู้มีบาดแผล ข้าจะไม่หนีอีก อินจันประกาศเสียงหนักแน่น คืนนี้ใครที่เคยทำร้ายข้าจะถูกเปิดโปงต่อหน้าประชาชน ขอให้แสงจันทร์คืนนี้เป็นพยาน ว่าวังหลวงแห่งนี้ไม่ใช่ของคนทรราชอีกต่อไป เสียงเฮลั่นสนั่นลาน ประชาชนหลายคนเริ่มก้าวเท้าออกมา บ้างชูมือบ้างชุบไฟ บางคนตะโกนชื่ออินจันดังก้อง และในเงามืดของระเบียงตำหนักสูง ร่างของราชินีองค์ปัจจุบัน ยืนตัวแข็งค้าง แววตาเต็มไปด้วยความตกใจและโทสะ เบื้องหลังนาง เสียงฝีเท้าหนักของขุนนางฝ่ายธรรม และเหล่าทหารในเครื่องแบบพิเศษ เริ่มก้าวขึ้นบันไดตำหนัก คืนนี้ เกมล้างแค้นในวังหลัง ได้เปลี่ยนเป็นการปฏิวัติที่แท้จริงแล้ว ราชินีองค์ปัจจุบันก้าวถอยหลัง สีหน้าซีดเผือด นิ้วมือที่เคยสง่างามสั่นระริก เสียงโห่ร้องจากลานหน้าวังดังกระทบหัวใจอย่างรุนแรง นางหันขวับ ตวาดใส่ขุนนางคนสนิทที่ยืนอยู่ข้างหลัง เรียกกองอารักขาส่วนพระองค์ อย่าให้หญิงนั่นเข้าใกล้ตำหนักเด็ดขาด แต่ขุนนางคนนั้นกลับไม่ขยับ สายตาเขามองนางด้วยความเย็นชา ก่อนจะก้าวถอยห่างช้าๆ องค์ราชินีประชาชนตื่นแล้ว ต่อให้เราปิดปากทุกคนแสงของความจริงก็ลุกไหม้ไปทั้งวังแล้ว เสียงฝีเท้าของกองทหารพระธรรมใกล้เข้ามา อินจันก้าวขึ้นขั้นบันได ใบหน้าเปื้อนดินและเลือด แต่ยืนอย่างสง่าราวราชินีที่แท้จริง เจ้าเคยบอกข้าว่าข้ามีค่าแค่ในฐานะตัวแทน วันนี้ข้าจะลบคำว่าตัวแทนออกจากชื่อของข้าเอง ราชินีขบฟันแน่น พยายามรักษาสีหน้า แต่ถ้อยคำจากอินจันเหมือนคมมีดกรีดซ้ำ เพราะข้าคืออินจัน หญิงที่รอดจากกรงทองนรกในวังหลังของเจ้า หญิงที่เห็นความตายแล้วเลือกจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงกลองประกาศก้องไปทั่วเขตพระราชฐาน ประตูตำหนักใหญ่เปิดออก ขุนนางระดับสูงหลายคนในชุดพิธีเดินออกมาเงียบๆ แต่ละคนไม่กล่าวแม้คำเดียว พวกเขาก้มศีรษะให้หญิงสาวผู้นั้น ต่อหน้าอินจันทร์ผู้ไม่ได้ครองมงกุฎ แต่มีสิ่งที่สูงกว่าทองคำ วันนี้ความลับของพวกเจ้า จะไม่ใช่อาวุธอีกต่อไป อินจันทร์ประกาศเสียงชัด ราชินีทรุดลงกับพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ เสียงประชาชนตะโกนชื่ออินจันทร์ดังกระหึ่ม คบไฟส่องประกายทั่วทั้งลาน ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ผู้เคยถูกใช้ ถูกทรมาน และเกือบถูกลืม บัดนี้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ในคืนที่วังหลังไม่อาจกลับไปเงียบงันอีกต่อไป ตอนจบของเรื่องบทสรุปแห่งไฟและแสงจันทร์ รุ่งอรุณแรกหลังค่ำคืนแห่งความเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าเหนือวังหลวงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน แสงอาทิตย์แตะขอบฟ้า สะท้อนบนยอดพระราชวังที่เคยเต็มไปด้วยเงามืด อินจันยืนอยู่ริมระเบียงตำหนักเก่า ลมเช้าพัดผ่านผ้าคลุมบางเบา ผิวเธอสัมผัสอากาศบริสุทธิ์เป็นครั้งแรก โดยไม่มีเงาของโซ่ตรวนหรือคำสั่งจากใคร ราชินีองค์เดิมถูกปลดจากตำแหน่ง และถูกนำตัวขึ้นพิจารณาต่อหน้าสภาประชาชน องค์ชายจิรัตน์เสมือนสูญหายจากบัลลังก์ ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยหลังค่ำคืนนั้น บางคนว่าเขาหลบหนี บางคนเชื่อว่าเขาถูกไฟในวังหลังเผาจนไม่มีแม้เถ้าถ่าน บันทึกความลับของวังหลัง ถูกเปิดเผยแก่ประชาชน ราชสำนักถูกปฏิรูป เสียงของผู้ไร้ตัวตน กลายเป็นพลังที่เปลี่ยนทิศทางของอาณาจักร อินจันปฏิเสธบัลลังก์ที่ประชาชนอยากมอบให้ นางเลือกจะกลับสู่บ้านเกิด ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบกับหญิงสาวที่ร่วมชะตา และช่อมนีผู้เคยเป็นศัตรู บัดนี้เป็นดั่งครอบครัวใหม่ที่หลอมรวมด้วยสายใยของการให้อภัย นางตั้งโรงเรียนเล็กๆให้เด็กหญิงในหมู่บ้าน สอนพวกเขาให้กล้าใช้เสียงของตนเอง ให้รู้ว่าแม้โลกจะพยายามตีกรอบ หัวใจของพวกเขายังเลือกเส้นทางได้เองเสมอ ค่ำคืนหนึ่ง อินจันเงยหน้ามองพระจันทร์เต็มดวง แสงสีเงินอาบไล้ใบหน้าเธอ นางหลับตา ยิ้มอย่างสงบ เพราะแม้จะไม่ได้เป็นราชินีในตำรา แต่หัวใจของนาง ได้กลายเป็นแสงนำทางให้ใครอีกหลายคน ผู้กำลังเดินออกจากเงามืด สู่รุ่งอรุณของอิสรภาพ